สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเต๋เนื้อเงินเป็นบล็อกเสริมลีลาแข้งตรงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยบล็อกเสริม1นะครับลีลาแค่นตรงเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับติดกับขอบลวดด้านในเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหน้านะครับผมบล็อกเสริม1ลีลาแข้งตรงเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับติดขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตในที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมตรงขอบลวดตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับออกมาจากเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้คางท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสั้นๆนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงคางท่านนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีขีดนะครับผมนูนนะครับขึ้นมานะครับเฉียงขึ้นไปสั้นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะนิ้วผมตะแคงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมเชื่อมติดกันนะแล้วก็ทะลุถึงเส้นลวดด้านในเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับผมแล้วก็ทะลุเข้ามานะครับเส้นลวดด้านในเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำคอท่านนะครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับ2ขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำคอท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับนูนขึ้นมานะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเป็นตำหนิเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะรูเจาะบริเวณด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือรูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะหนานะครับผมแล้วขอบลวดด้านในเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบล็อกเสริมนะครับลีลาแข้งตรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงลำตัวท่านนะครับบริเวณนะครับผมตรงลำตัวท่านนะครับผมเส้นลวดนะครับจีวรนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับแซมนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับพิมพ์เสริมนะครับลีลาแข้งตรงเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงแขนท่านนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขวางเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับบล็อกเสริมเนี่ยพิมพ์ลีลาแข้งตรงนะบริเวณตรงใต้แขนนะครับผมจะมีเส้นลวดขวางนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเกศาองค์พระนะครับมุมตรงกลางด้านบนนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวตรงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดคมเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นเกศาท่านนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับเป็นแนวตรงลักษณะแบบนี้นะจะต้องคมแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงพื้นอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะจะมีเส้นลวดนะครับตรงอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดฐานนะครับผมบริเวณตรงข้อเท้านะจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนนะครับอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดฐานนะครับผมบริเวณตรงข้อเท้านะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเส้นลวดฐานเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเส้นลวดข้อเท้าเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบเรียบนะครับกลืนไปกับเนื้อเหรียญเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับมุมล่างตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าองค์พระนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับบอกเสริม1ลีลาแข้งตรงนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเส้นลวดนะครับบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับผมตรงฐานพระนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะนะครับผมมีแบบนี้นะตัวตัดแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะของตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับตรงกลางมุมฝั่งขวาเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ